สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ ก็จะมาแนะนำวิธีการปั่นน้ำใบเตยนะคะซึ่งการปั่นน้ำใบเตยสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรที่ต้องนำไปใช้กับการทำขนมฝักบัวนะคะซึ่งขนมฝักบัวก็เป็นขนมที่ เป็น สูตรที่ทำเองโดยใช้ ใบเตยหอมในการที่ทำให้ ขนมเราหอมแล้วก็สีก็เป็นสีธรรมชาติจากใบเตยนะคะซึ่งก็จะแนะนำทุกคนว่า เอกลักษณ์ของขนมฝักบัวทำไมถึงหอมก็จะมีเคล็ดลับในการเลือกใบเตยนะคะใบเตยก็ มา ทุกคนจะเคยเห็นใช่ไหมคะมันจะมีใบเตยที่ขายที่ตลาดนัดจะเป็นต้นใหญ่ๆนั่นก็คือจะเป็นใบเตย อีกพันหนึ่งที่ใช้ได้แต่จะมีกลิ่นไม่หอมแต่ สำหรับที่เลือกใช้ในการทำขนมฝักบัวนะคะก็จะเป็นใบเตยเล็กแบบนี้เขาเรียกว่าใบเตยหอมซึ่งสามารถที่จะ นำมาเป็นทำน้ำทำขนมฝักบัวแล้วขนมฝักบัวเราจะออกมาหอมแบบธรรมชาติไม่ต้องแต่งกลิ่นวานิลาแต่งกลิ่นอะไรเลยมันจะเป็นหอมแบบธรรมชาติก็คือจะเป็นต้นเล็กๆแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าใบเตยหอมซึ่งส่วนไหนก็จะปลูกไว้ใต้ต้นมะพร้าวน้ำหอม ซึ่งมันก็จะมีข้อดีก็คือว่ามันจะทำให้ใบเตยเราหอมไปด้วยอันนี้ก็จะเป็นการสอบถามมาจากคนที่เขาขายนะคะ แล้วเราก็วิธีการใช้ปั่นน้ำใบเตยก็คือล้างใบเตย เอามาแล้วก็ล้างใบเตยนะคะ แต่ต้องล้างให้ดีๆนะคะเพราะว่า ใบเตยมันจะเป็น กาบๆเห็นไหมคะ เราต้องตัดออกมา ใช้กรรไกรหรือมีดก็ได้ตัดออกมาทีละใบเลย ตัดออกมาทีละใบ เพื่อที่จะให้เราล้างทีละใบของใบเตยเลยนะคะ ล้างออกมา ใช้ใบเตย ในสูตรนี้ ก็จะใช้วิธีการปั่นนะคะโดยการใช้ โถปั่น หรือว่าถ้าใครไม่มีโถปั่นก็ใช้โดยการต้มก็ได้นะคะต้มใบเตยแล้วก็ ต้มเสร็จก็ขยี้ขยี้ขยี้ใบเตยมันก็จะเป็นน้ำสีเขียวแต่ถ้าสะดวกกว่าก็คือใช้โถปั่นแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะล้างใบเตย ล้างใบเตยโดยการผ่านน้ำ เอาแบบง่ายๆเลย ไม่ต้องยุ่งยาก เราดูซอกใบมันให้ดีนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่คราบสกปรกก็จะอยู่ตรงซอกใบนี่แหละ ล้างให้ดีให้สะอาด ล้างเสร็จเราก็มาวางไว้ก่อน ใบเตยหอม เราล้างเราแค่ตัดมันก็จะมีกลิ่นหอมออกมาแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวจะดูว่าเวลาปั่นความเขียวของน้ำใบเตย ใช้ใบเตยหอม มันจะมีกลิ่นหอมออกมาเลย มันจะต่างกับใบเตยใบใหญ่ๆที่เขาขายในตลาดนะคะ เราล้างเสร็จแล้วหนึ่งน้ำ ต่อไปเราก็ล้างซ้ำไปเรื่อยๆค่ะ เราก็ล้างวนไปประมาณ3รอบนะคะ ล้างเหมือนเดิม3รอบ ซึ่งอันนี้เราก็ล้างน้ำที่3แล้วค่ะ น้ำสุดท้าย ล้างน้ำที่3แล้ว เราก็เอาใบเตยออกมา จากนั้น เราก็เอาใบเตยของเราอะค่ะ ตัดใส่โถเลย เนี่ยวิธีง่ายๆ ก็คือล้างเสร็จเราก็ตัดใบเตย ใช้กรรไกรตัดใส่โถให้มันชิ้นประมาณที่เครื่องปั่นมันเพื่อความสะดวกในการลดปริมาณการทำให้เครื่องปั่นมันปั่นง่ายอ่ะพูดแบบนี้ก็แล้วกัน ให้เครื่องปั่นปั่นใบเตยได้ง่ายขึ้นละเอียดเร็ว น้ำใบเตยก็จะหอมมากขึ้น ปริมาณในการใส่ก็ ถ้าใบเตยต้นเล็กก็ใช้ใบเตย ในการใช้ใบเตยประมาณ3ต้น ในการทำขนมฝักบัว สูตร1กิโลครึ่ง จะเหมาะกับปริมาณน้ำที่เราใช้เดี๋ยวจะบอกต่อไปว่าใช้น้ำเท่าไหร่ในการทำขนมฝักบัวสูตรนี้นะคะ แล้วก็หั่นใบเตยใส่โถปั่น อันนี้ก็จะเป็นเชื่อมโยงกับการที่ ปริมาณน้ำในการทำขนมฝักบัวเลยนะคะ เราจะทำน้ำใบเตยทีเดียวนะคะ ต่อไป อันนี้ก็จะเป็นใบเตย เราก็ตัดใส่โถแบบนี้ เห็นไหมเต็มโถเลย คือปริมาณโถปั่นเราเท่าไหร่เราก็ใส่ใบเตยไปเท่านั้น ไม่ต้องซีเรียสว่าจะใช้ใบเตยเท่าไหร่ปริมาณเท่าไหร่ แต่หลักๆทั่วไปถ้าสูตร1กิโลครึ่งก็จะใช้ใบเตยประมาณ3ต้น ในใบเตยเล็กนี้ นะคะ นี่คือต้นที่เราตัดออกมา เราจะได้ใบเตยในโถแบบนี้นะ แล้วต่อไปก็จะเป็นเทคนิคที่ว่า สูตร ต่อไปก็จะเป็นการเข้าสูตรขนมฝักบัวแล้วนะ มันก็จะเชื่อมโยงกันว่าวิธีการทำน้ำใบเตย บางคนงงว่าทำยังไง ต้มได้ไหม ปั่นได้ไหม ต่อไป ก็จะเป็นวิธีการทำน้ำใบเตยนะคะ ซึ่งน้ำใบเตยนี้ก็จะเป็นสูตรที่เราทำขนมฝักบัว ซึ่งขนมฝักบัวสูตรนี้1กิโลครึ่ง เราจะใช้น้ำ ในการทำขนม 1,700 มิลลิลิตรนะคะ ซึ่งน้ำ 1,700 อ่ะสำหรับคนมือใหม่เลย สำหรับคนมือใหม่ในการทำน้ำใบเตย ตวงน้ำไว้เลยนะคะ ต้องมีที่วัดน้ำให้เป๊ะ ที่วัดน้ำก็จะเป็นแบบนี้ เป็นแบบไหนก็ได้ แต่ว่าจะมีที่วัดมีปริมาตรบอก ซึ่งน้ำใบเตยในการใช้ สูตรขนมฝักบัว บัว1กิโลครึ่งจะใช้น้ำใบเตย น้ำผสมกับน้ำใบเตย บางคนน้ำใบเตยไม่จำเป็นต้อง 1,700 แต่แนะนำวิธีให้เทคนิคทำขนมสวย คือเตรียมน้ำไว้เลย 1,700 มล. แบบนี้ แล้วเราก็เตรียมใบเตยไว้ใส่โถเพื่อปั่น จากนั้น เราก็ นำน้ำที่เราเตรียมไว้เนี่ย 1,700 เนี่ย เทใส่โถ เทใส่โถเพื่อปั่นออกมาเป็นน้ำใบเตย โดยที่เราไม่ต้องกังวลเลยว่าน้ำที่เราใช้อะเท่าไหร่แล้ว แล้วส่วนนี้คือจะเป็นน้ำที่เหลือ น้ำที่เหลือเราก็ ไว้ใช้ ในการผสมกับแป้ง เราใส่น้ำใบเตยเรียบได้น้ำเรียบร้อยเราก็จะปั่น เราก็ปั่นไปเรื่อยๆจนดูว่า ใบเตยอะละเอียด ตอนนี้เราก็ปั่นน้ำใบเตยเสร็จแล้วเนาะ ต่อไปเราก็ใช้ กระชอนเพื่อกรองน้ำใบเตยนะคะ แล้วก็เราก็เตรียม ถังที่จะผสมแป้งไว้เลย ก็คือกรองน้ำใบเตย ใส่ในถังที่เราจะผสมแป้งไว้เลย จะได้ไม่ต้องหลายขั้นตอนนะคะ นี่นะเห็นไหมสีเขียวมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมด้วย หอมต่างจากใบเตยธรรมดานะคะ แต่ถ้าใครที่หาใบเตยหอมไม่เจอไม่ได้ ก็ใช้ใบเตยธรรมดาได้เหมือนกันนะคะ ไม่จำเป็นต้องฟิกว่าจะเป็นใบเตยหอมนะ แต่ ก็จะเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่ทำให้ขนมเราอะหอม หอมจริงๆ เวลาเราทอดออกมาแล้วหอมจริงๆ เราได้น้ำใบเตยที่เราทำมาเมื่อกี้อยู่ในถังนี้แล้วเนาะ นี่เขาเรียกว่าวิธีการปั่นน้ำใบเตย ในการที่จะทำ มาทำขนมฝักบัวนะ เนี่ยเห็นไหมก็จะได้เป็นแบบนี้